สวัสดีครับ เช้าวันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวแหล่งที่เรียกว่าโอโซนแลนด์ครับ แหล่งนี้ถือว่าเป็นปอดของคนกรุงเทพเลยนะครับ จะเป็นที่ไหนน่าสนใจยังไง ต้องติดตามชมคลิปนี้แล้วล่ะครับ
สำหรับการท่องเที่ยวในวันนี้นะครับ จะเป็นทริปต่อเนื่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการต่อจากเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเราจะเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการฝั่งกรุงเทพนะครับ ก็เที่ยวทั้งหมดสามบาง มีบางกะอี บางปลา แล้วก็บางปูครับ แต่วันนี้เราข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งก็คือบางกะเจ้าครับ เราได้ความอนุเคราะห์จากการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งจัดการท่องเที่ยวครั้งนี้ขึ้นมาโดยครั้งนี้เราจะมีการรวมตัวกันที่สวนสุขภาพลัดโพนะครับ เวลาประมาณ แปดโมงครึ่งก็จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการมาทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับผม เมื่อกี้เราปั่นจักรยานมาสักพักใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชุมชนบางกอบัวนะครับ ชุมชนบางกอบัวนี่ก็จะมีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องการทำผ้ามัดย้อม แล้วก็มีเมี่ยงคำกลีบบัวครับ และที่ตรงนี้ครับก็จะมีกิจกรรมอยู่ สองสาม อย่างนะครับ คือ หนึ่ง ให้เราล่องเรือไปตามคลองมีอุโมงค์ต้นไม้ แล้วก็อาจจะได้ชิมเมี่ยงกลีบบัวนะครับ ได้ดูวิธีในการทำผ้ามัดย้อมต่างๆเนี่ยครับ หาดูยากนะครับ การท่องเที่ยวแบบนี้ครับเป็นการท่องเที่ยวแนววิถีชุมชนนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเรียนรู้ แล้วก็มาศึกษาวิถีคนที่ชาวบ้านเขาอยู่นะครับ จะมีเรื่องวัฒนธรรมในการกินอาหาร ในการทำงานฝีมือ และข้อสำคัญคือบรรยากาศที่นี่นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเวลาเรามาเนี่ยครับมันเหมือนกับในการที่เราจะมาฟอกปอด เพราะตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นโอโซนแลนด์นะครับ ตรงนี้คือไฮไลท์ของการที่เรามาวันนี้ครับ ผมมากับเพื่อนๆที่เขาเป็นสื่อเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คนนะครับ เพราะฉะนั้นเลยต้องแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมกัน สีของผมสีเหลืองเนี่ยได้มาทำเกี่ยวกับเรื่องลูกประคบก่อน บางกลุ่มก็ไปลงเรือแล้วครับ แต่บางกลุ่มก็กำลังทำเมี่ยงกีบบัวไปเดี๋ยวเราไปดูครับว่าวิธีในการทำลูกประคบเนี่ยครับภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีมาตั้งแต่สมัยไหนมาเนี่ยครับ ไม่ต้องมาซื้อยาฝรั่งกินเลยนะครับเขาสอนทำเนี่ยเนี่ยทำเนี่ยห่อกว่าจะได้แต่ละลูกเลยลูกจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดู
อันนี้แห้งจะอธิบายว่า
เป็นไงครับ ตอนนี้เราก็รู้วิธีในการที่จะทำลูกประคบแล้วใช่ไหมฮะ ต่อไปไม่ต้องไปเสียเงินให้กับหมอนวดแผนโบราณแล้ว อุ้ย อย่า <laughs> อุ๊ย เดี๋ยวงานงอกนะครับ ตอนนี้เราก็ย้ายฐานมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ผ้ามัดย้อม เห็นเขาวางขายมานานแล้วแต่ไม่รู้วิธีทำสักทีเขาทำยังไง ไป เราไปดูกันดีกว่าครับ นี่เนี่ยมี กำลังกำลังทำอยู่ไม่รู้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
ไม่น่า
<laughs> เขาบอกไม่น่า ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
อ๋อเดี๋ยวผมจะเอาไปจุ่มในน้ำของดอกไม้แล้วฮะ
อันไหนอ่ะ อันเนี้ยเหรอ
อันนู้นเหลืองๆอันนี้น้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่าวะ
ใช่อันนี้น้ำเปล่าเฉยๆอันนี้ผมเสริมยางเฉยๆไม่รู้ครับแบบสไตล์สไตล์
นี่ทำลายอะไรครับ ตามจินตนาการเลยเหรอ
มั่วครับมั่วเลย
อ๋อ มั่วนี่ออกมาดีนี่มีเฮนะ
คอยดูแล้วกันครับ
นี่นี่ผลงานของรุ่นพี่ นี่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 โอ้โห
ผลงานรุ่นพี่
จะสู้เขาได้ไหมเนี่ย
ใส่ได้เลย
อ่ะ
แล้วก็เอาอันนี้
จุ่มยังไงพีท
อันนี้ครึ่งชั่วโมง
ตามนี้เลยเหรอ
แต่ถ้าเราอยากให้สีสีติดทนนานก็ ไอ้เนี่ยหนึ่งชั่วโมงได้
อ๋อให้จมไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทำเวลาเร่งด่วน
เออ จับกดน้ำเลย
บายบาย
บายบาย เดี๋ยวเจอกันนานไหมครับ
นะคะ
นานไหมครับ
ประมาณสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมง
ระหว่างที่เรารอผ้ามัดย้อมนะครับ เดี๋ยวเรามาหาเครื่องดื่ม หาของว่างทานก่อนดีไหมครับ ที่นี่เขาภูมิใจเสนอนะครับ จะมีน้ำกะลิงปิง แล้วก็เมี่ยงกีบบัว เดี๋ยวเรามาถามคนนี้ดีกว่า
จ๋าจ้า
อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือน้ำตะลิงปิงกะลิงกิ้งกิ่งครับผม
เอ้ยมันยาวขนาดนั้นเชียวเหรอครับ
จริงๆแค่น้ำตะลิงปิงก็พอแล้วนี่ดูเดี๋ยวลักษณะเห็นไหมเขาใส่ตะลิงปิงสดด้วย
<laughs> แหม แสดงก็ต้องมีลิง
มีลิงอยู่
แล้วก็มีปิง
มีปิงด้วย
แล้วมันอยู่ด้วยกัน
โอ้ย น้ำนี่รวมสรรพสัตว์นะครับถ้าจะพูดขนาดนี้
โอ้ยไม่อยากไม่อยากเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่มีใครกล้ากินพอดี
เดี๋ยวไม่มีใครกล้ากินอันนี้แค่หยอกกันเล่นแซ่บสดชื่น
ฮะฮะเมื่อกี้ผมซัดไปสามแล้วล่ะ
อ่า
มาหลอกถาม
โอ้โห
มาหลอกถามแต่
สามนี่ไม่ใช่สามแก้วนะสามชุดก็คือ
โอ้โห
สามเหยือกรวมเมี่ยงกลีบดอกบัวไปด้วย
เออ โอ้โหน่าทานมากเลย
น่าทานครับเอ๊ะเมื่อกี้ผมได้ยินว่าเมี่ยงกลีบบัวเป็นอาหารปรับธาตุ
ใช่ค่ะ ธาตุใน ธาตุในเรือนกายของพวกเราเนี่ยค่ะ
เฮ้ยผมชอบผมชอบคำว่าธาตุในเรือนกาย
จะมี ของพวกเรา
อ่า
อา ทุกคนจะมี
ธาตุดินน้ำลมไฟอะไรอย่างเง่ี้ยเขาช่วยปรับยังไงนะครับ
อาดินน้ำลมไฟใช ค่ะ ก็ปรับ อ่า อย่างสมมุติมะนาวเนี่ยก็ เหมือน ก็ให้เป็นธาตุ ธาตุลม
อื
มีธาตุลม
ม
พริกธาตุไฟ
ความเผ็ดร้อน
ใช่ค่ะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ อะไรอย่างเงี้ย คือจะรวมอยู่หมดเลยค่ะ
รวมกัน รวมกันอ๋อ
คือของเราที่นี่เป็น เป็นเมี่ยง เป็นพริกเกลือ เพราะว่าสมัยก่อนบ้านเราเนี่ยมีมะพร้าวเยอะ มะพร้าวเยอะไม่รู้จะทำอะไรที่บ้านน่ะ ก็จะต้องเอามาคั่ว
ครับ
แล้วก็เอามาตำ มาตำ ๆ จน จนให้ เอ่อ แหลกอะ แล้วก็เป็นน้ำออกมา
อือ ครับ
เป็นน้ำมันออกมา แล้วก็ใส่เกลือ
อ๋อ
ใส่ ม น้ำตาลมะพร้าว
ครับ
พอใส่น้ำตาลมะพร้าวปุ๊บ จะเป็น เป็นแบบเป็นร่วนอย่างงี้เลย
ครับผมนี่คือปรุงมาเรียบร้อยอย่างที่บอก
อา เรียบร้อยค่ะ
แล้วก็เลยมีการ
ใช่
นำเอ่อเรียกว่าวัตวัตถุดิบที่มี
เอามา วัตถุดิบที่มีในครัวเรือนในพื้นที่ของเราเนี่ย
พื้นที่
ก็มาทานด้วยกัน แล้วก็สมัย บ้านเรานี่คือตำบลบางกอบัว ใช่ไหมคะ บางกอบัวก็มี
ดอกบัว
ดอกบัวเยอะ ก็เก็บมา
อื ม
เอาใบ เอาดอก กลีบมาทานกับเมี่ยง
แล้วอย่างนี้เมี่ยงที่นี่เขาทานกันทั้งดอกอย่างนี้เลยไหมฮะหมายถึงว่าใส่
อาไม่ใช่ค่ะ ก็คือ
หรือว่าแค่กลีบ
ก็กลีบนอกค่ะใช
อ๋อแค่กลีบผมนึกว่าแบบโอ้โหใส่เมี่ยงเข้าไป
่
อันอันอันนี้ต้องเป็นเมี่ยงดอกบัวแล้วค่ะ ไม่ใช่กลีบบัวแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
พูดให้ถูกต้องคือบางกอบัว
บางกอบัว
นี่เราไปไหนต่อครับ
ก็เดี๋ยวจะไปนั่งไปลงเรือกันครับผม
อ๋อ นี่ทีมอีกสีหนึ่งเขาเขามาแล้วไปเราเราเราถอยให้เขาขึ้นก่อนเนอะ
ใช่ใช่ ครับเดี๋ยวสลับกัน
ไป ได้ล่องเรือแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นล่องเรือชมวิถีของชุมชนนะครับ แล้วก็จะมีซุ้มต้นไม้ที่ สวยมากเวลาใครมาเนี่ยเขาก็จะมาที่นี่กันนะครับ ถ้ามีเวลามาบางกะเจ้าก็ต้องอย่าลืมล่องเรือนี้ด้วยนะครับ
ทางนี้ก็จะเป็นทางที่เราจะนั่งเรือล่องไปตามคลองนะครับ จะมีอุโมงค์ต้นไม้ชมวิวธรรมชาติวิถีชุมชนนะครับ
I'm not in the mood, thought you'd be here soon. Everything feels wrong, guess I'm just in a bad mood. Feeling broken hearted over something that never was. Never was, never was. Ooh, I thought it'd be me and you.
ล่องเรือมาตามคลองนะครับ ก็มาถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย เพียงแต่เขามีประตูกั้นน้ำอยู่ เราก็สามารถที่จะขึ้นเรือแล้วก็เดินตามสะพานนิดนึงนะครับ เราก็จะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา เห็นฝั่งกรุงเทพอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ
I only knew what you put me through.
โอ้อากาศ ดีมากเลยครับ
I don't deserve this.
โอ้โห
Oh, ooh, I thought it'd be me and you. Hard to be your friend when you act this way. What message are you trying to send? What's this game you play? Tell me that you love me and you need me, but leave me out to dry. Oh, I, oh, I, ooh, I thought it'd be me and you. Oh, ooh, I guess it wasn't true.
นั่งรถกันแล้ว ลงเรือกันแล้วครับ ตอนนี้ก็คือปั่นจักรยานครับ มื้อนี้มีความสำคัญมากๆเลย เพราะว่าเราจะต้องปั่นไปกินข้าวเที่ยงครับ ระยะทางประมาณเท่าไหร่นะครับ
สองกิโล
สองกิโลเด็กๆนะฮะ ต้องให้เด็กๆปั่นนะ คือแก่ๆนี่ปั่นไม่ได้ ครั้งนี้เรียกว่าปั่นเพื่อชีวิตจริงๆนะครับ เพราะว่าปั่นมากินข้าวกลางวันนั่นเองครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านคลองบนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีที่ทานข้าวจุดให้เราทานข้าว แล้วก็เขาจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บของเก่าๆไว้ด้วยครับ เดี๋ยวเราทานข้าวที่นี่เสร็จแล้วก็ต้องปั่นกันต่ออีกครับ ทานข้าวอิ่มนะครับเดี๋ยวเราลองขึ้นมาดูข้างบนสิว่าเขามีอะไรบ้าง ในกิจกรรมครั้งนี้นะครับน้ำดื่มทุกขวดที่เราทานเนี่ยมีประโยชน์หมดเลยครับเพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายเย็นๆเนี่ยเราจะเอาขวดพลาสติกเนี่ยครับไปถวายท่านเจ้าอาวาสวัดจากแดงเพื่อท่านจะไปรีไซเคิลสำหรับทำจีวร นี่เป็นอะไรที่ผมเพิ่งรู้นะนะยังไงเดี๋ยวเราตามมานะครับ ตอนนี้เรากินข้าวอิ่มแล้วนะครับก็ต้องปั่นจักรยานต่อ การปั่นจักรยานที่บางกะเจ้านี่ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ อากาศดีแล้วก็คนจะนิยมมาปั่นแต่ว่า สำหรับคนที่ต้องการที่จะปั่นให้ครบจริงๆเนี่ยประเภทที่ว่าจะให้ครบ ทั้งหมดเนี่ย โอ้ต้องฟิตร่างกายเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าจะให้ครบเนี่ยประมาณสิบสามกิโลแล้วก็ต้องมีการเตรียมตัวเหมือนกันแต่ถ้าเกิดคิดว่าจะปั่นแค่ชิลๆก็ได้อยู่ครับ แบบเนี้ยปั่นไปพักไปกินไปถ่ายรูปไปอย่างเงี้ยก็โอเคครับ เราปั่นจักรยานมาถึงสวนศรีนครเขื่อนขันธ์แล้วนะครับจริงๆแล้วสวนเนี้ยครับเป็นสวนที่สวยมากเลย ตอนเย็นๆเนี่ยจะมีคนมาปั่นจักรยานเยอะๆแล้วก็จะมีหอชมนก บรรยากาศดีนะครับสำหรับคนที่ชอบขี่จักรยานแต่ตอนนี้เนี่ยตะวันยังตรงหัวอยู่แต่เดี๋ยวเราจะไปดูการสอนทำขนมจากนะครับ มีสองกิจกรรมให้เลือกนะครับก็คือ ทำขนมจากกับปั่นจักรยานเพื่อไปดูจุดไฮไลท์ของที่นี่คือหอชมนกนะครับแน่นอนเราก็ต้องเลือกหอชมนกครับ ก็ต้องปั่นเขาบอกว่าไปกลับประมาณครึ่งชั่วโมง บางกะเจ้าเนี่ยครับอยู่ในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ตรงนี้ครับเป็นเกาะสีเขียวที่โดนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยล้อมรอบเลย ถ้ามองจากภาพมุมบนเนี่ยนะครับมันจะมีแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเหมือนโอบมา แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ครับประมาณ สิบหก ตารางกิโลเมตร มองจากภาพสูงๆเนี่ยมันจะเหมือนเป็นรูปกระเพาะหมู รอบข้างนะครับ จะมีสะพานแขวนสะพานอะไรมีตึกมีโรงงานมีท่าเรือ แต่ตรงเนี้ยจะเป็นสีเขียวอยู่กระหย่อมเดียวอะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นโอโซนแลนด์ที่มันสามารถที่จะผลิตออกซิเจนเหมือนกับเป็นปอดให้กับคนกรุงเทพครับ ชุมชนที่นี่ชาวบ้านที่นี่เนี่ยสามารถที่จะอนุรักษ์ความเป็นธรรมชาติสีเขียวต้นไม้นะครับ ซึ่งไม้นี่ก็เหมือนกับเป็นป่าย่อมๆไม่ว่าจะเป็นป่าชายเลน ต้นแสมหรือต้นไม้ต่างๆเนี่ยครับมันอยู่รวมกันทำให้ผลิตออกซิเจนขึ้นมาเรื่อยๆ วันวันหนึ่งเนี่ยครับพอตรงนี้ผลิตออกซิเจนเข้ามาเนี่ยลมก็จะพัดออกซิเจนเนี่ยเข้าไปส่วนของกรุงเทพ ใช่ไหมฮะส่วนกรุงเทพนี่ก็จะพัด พี เอ็ม สองจุดห้า กลับมาให้ที่นี่นะครับโอ้โหนี่เป็นการที่ไม่ยอมขาดทุนกันเลยนะครับ สำหรับตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่สุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือวัดจากแดงครับ วัดจากแดงนี่ครับก็อยู่ที่บางกะเจ้าอยู่นะครับ แต่ว่าที่วัดนี้นะครับจะมีเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าท่านเจ้าอาวาสที่วัดนี้นะครับ ท่านจะรับบริจาคขวดพลาสติกแบบขวดน้ำแบบนี้แหละครับ จากไม่ว่าใครจะทิ้งเป็นขยะหรือจากตรงไหนขึ้นมาเนี่ยครับ ถ้าเราเอาขวดน้ำเนี่ยมาบริจาคที่วัดนะครับ ท่านสามารถที่จะเอาขวดพลาสติกเนี่ยครับไปแปรรูป ทำจีวรครับ ทีนี้ไม่ได้ทำเฉพาะจีวรนะครับ มีทำเป็นทีเชิ้ตเสื้อคอกลมอะไรสำหรับที่จะขายได้ ก็ถือว่าเป็นการรีไซเคิลของที่มันเหลือทิ้งนะครับ ให้มันกลับมามีประโยชน์ได้ครับ วันนี้เราก็เที่ยวจบไปอีกหนึ่งวันแล้วนะครับสำหรับสมุทรปราการ
ครับ
วันนี้พีทชอบส่วนไหนครับ
ผมชอบการทำผ้ามัดย้อมครับ เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนเลย
เหรอ
อืม
เออก็ทำออกมาสวยนี่เนาะ
อืมแต่ทำแบบมั่วๆเนาะก็เออออกมาออกมาดีก็รู้สึกดีครับ
ครับ เพราะว่ามันเป็นทริปที่สามารถจัดมาเที่ยวในวันเดียวมาทั้งครอบครัวได้เลยนะที่นี่นะ
อืมได้ครับ
ครั้งนี้เราก็ต้องขอบคุณนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ แล้วก็การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ที่ให้เราแล้วก็เพื่อนๆอีกเกือบ ห้าสิบ คนที่เป็นสื่อทางสายต่างๆ นี้ได้มาเที่ยวกันแบบ one day trip นะครับทำให้เราได้รู้ได้รู้จัก แล้วก็ได้เที่ยวสไตล์วิถีชุมชนนะครับ ต้องขอบคุณตรงนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากให้เป็นกำลังใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้มีแรงในการที่พาหลาย ๆ ท่านมาเที่ยว แล้วครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนก็ติดตามชมกันนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ